สวัสดีครับ วันนี้ Quick Review นะครับขอนำเสนอนะครับ อุปกรณ์จาก Elgato Stream Deck Version สอง นะครับผม เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเป็นคีย์ลัดในการสลับฟังก์ชันต่างๆนะครับสำหรับสายไลฟ์สดนะครับผม เรามาดูอุปกรณ์ภายในเขานะครับ ก็จะมีตัวพระเอก Stream Deck นะครับผมอันนี้เป็นแท่นวางนะครับ เป็น stand เขานะฮะอ่านี้จะประกบกันได้นะครับ อันนี้ก็จะประกบกันในลักษณะอย่างนี้นะครับ มีสายนะครับผมตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับต่อเข้ากับตัวด้านหลังของตัวกล่องตัว Stream Deck ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นคู่มือนะครับผมตัวนี้นะครับผมขนาดของเขาก็คือ หนึ่งร้อยสิบแปด มิลคูณด้วย แปดสิบสี่ นะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมนะครับตัวปุ่มกดเป็นแบบ lead มีไฟแสดงสถานะนะครับเวลาเสียบกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะปุ่มกดทั้งหมด สิบห้า ปุ่มนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันต่างๆได้อย่างเช่นควบคุมไฟของ Elgato นะครับหรือว่าจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เป็นของตัว Stream Deck ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตรีม ของ Elgato นะครับผม สำหรับ Elgato นะครับตัว Stream Deck Mark ทู นะครับต่างจากตัวแรกก็คือตัวฐานเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับได้เหมือนตัวแรกนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันก็คือตัวสายนะครับตัวนี้จะไม่ใช่ built-in เหมือนตัวแรกนะครับเราก็ต้องมาเสียบเข้ากับตัวด้านหลังนะครับตรงนี้นะฮะตัวที่ต่างกันหลักๆเลยก็คือตัวมินิเนี่ยจะมีตัวกดแค่ หก ปุ่มนะครับผมส่วนตัวรุ่น Mark ทู เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบห้า ปุ่มนะครับส่วนรุ่นใหญ่เลยเนี่ยเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบสอง ปุ่มนะครับผมสำหรับการใช้งานนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวคีย์ลัดทั้งหมดนะครับผมก็คือเราสามารถตั้งค่าแต่ละปุ่มเนี่ยผ่านโปรแกรมของ Elgato ได้นะครับผมเราสามารถตั้งค่าในปุ่มพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเป็นไฟ lead ปุ่มจะทำงานตามคำสั่งที่เราตั้งไว้นะครับผมมีการทั้งเอาเสียงเพลงนะครับผมเอฟเฟกต์สามารถตั้งปุ่มไหนก็ได้นะครับหรือเราจะตั้งเป็นการเข้าถึงเกมนะครับต่างๆ อย่างเช่น .a อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้ครับผมสามารถตั้งได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือพวกอุปกรณ์ของ Elgato เนี่ยอย่างเช่นไฟ key light ของ Elgato เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งเปิดปิดได้นะครับตั้งความสว่างได้นะครับผมเหมาะสำหรับสายไลฟ์สดจริงๆครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจสินค้านะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ